รถเก๋งแต่งซิ่ง BO ออโต้ซิ่งค่างวดถึกๆ 4,000 บาท ตลอดสัญญาวัยรุ่นชมวัยรุ่นเอาไปทำกินผ่อนถือกว่ามอเตอร์ไซค์นะให้ก็ขับจักรยานพี่น้องนะผ่อนแค่ 4,000 บาท เอ้าทำเค นะ โอ้โหท่อไทเทเนียมเบิ้ลตัดสับระเบิดนะเห็นไหมเคยเห็นเก๋งเบิ้ลตัดไหม <laughs> อ้าวฟรีดาวผ่อนแค่ 4,000 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนะเล็กนะน้องแต่ท้องนะจ๊ะ
อืม สั่งว่าเนี่ย
<laughs> เล็กนะน้องแต่มันไม่ธรรมดานะจ๊ะ BO เกียร์ออโต้ครับ2012กับค่างวด 4,000 บาทล้อไม้ยางไม้ CE28 ยางเบิกของไม้คำเคนะเบิ้ลตัดเกียร์ออโต้ด้วยเดี๋ยวมาเบิ้งของเครื่องพี่น้อง นะจัดโปรโมชั่นออกรถ0 บาทผ่อน 4,000 บาทตลอดสัญญา นะ ค่ายาสูบยังเบิดหลายกว่านี้พี่น้องเดือนหนึ่ง <laughs> นะค่าเบียร์นะเดือนละ 1,500 2,000 มือหนึ่งเลี้ยงหมูเบิดมือละ 1,500 นะ คืนละ 2,500 3,000 นะรถคันนี้ตกผ่อนเดือนละ 4,000 นะเวลาผ่อนรถเนี่ยบ่มีตังค์บ่ มีตังค์จนหลาย เวลาพ่อหมูพ่อผู้สาวโอ้ยเท่าไรใจเท่าไรใจ
อันนี้บอกไผ
บอกลูกค้านี่มันอยู่นี่แหละมันบอกว่าค่างวดแพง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 พอเวลาพ่อหมูพ่อผู้สาวคือจกควักจกควักคืนนึงหมด
อ๋อ
3,000 4,000 พอมาพ่อเลือดไอ้ค่างวด
อันนี้ว่าแม่นไอเสียมันบ่
4,000 บอกว่าแพง บอกว่าแพง พอเวลาดูดบุหรี่มือละ3ซองอันนั้นไม่แพง กินเหล้าอันนั้นไม่แพง เล่นไพ่ตีดัมมี่เสียมือละ 2,000 3,000 อันนั้นไม่แพง <laughs> โอ้เอา BO ผ่อน 4,000 นานได้แต่งซิ่งด้วยเอาไว้พาลูกพาหลานไปเที่ยวงานต่างจังหวัดเงินเดือน 7-8 พันก็ซื้อได้นะเพราะว่านะเวลาเขาคนที่มีรายได้หน่อยอะครับพี่น้องนะบ่คิดว่าฝันจะมีรถยนต์นะนี่ซื้อได้ค่างวดแค่ 4,000 เงินเดือน 9,000 ก็ออกได้ นะมาหาอ้ายจัดให้นะมันดีได้เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์เลยพี่น้องเพราะว่าเวลามือวันหยุดนะก็พาลูกพาหลานไปเที่ยวต่างจังหวัดซะเวลามือวันหยุดพาพ่อพาแม่พาปู่พาย่าไปหาหมอนะแห่งตาแห่งยายเขาแห่งป่วยแห่งเจ็บขาดุนะเห็นบ่ไปยืมรถ ชาวบ้านเขาไป ขอได้ยืมมือบุญเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงมันก็อยากอายเขาพี่น้องนะกลางค่ำกลางคืนนะไปรบกวนเขานะไปปลุกเขาตี 3 ตี 4มันก็บ่ค่อยดีพี่น้องนะสู่เฮารถเจ้าของดีกว่านะเกรงใจเขานี่ผ่อนแค่งวด 4,000 นะหันผ่อนบ่ไหวก็ <laughs> อย่าว่าจังซั่นจังซี่เด้อเซาเทบุรีเซาทะเหล่าพี่น้องคือจังอ้ายเนี่ยเซาเบิดแล้วนะ <laughs> เซากินอยู่เครื่องมือ
เรื่องยังว่าล่ะเศร้าวะ
แต่บ่ได้บ่อยเศร้าขอให้เบาๆลง
เออ
เอารถไปทำมาหากินผ่อนกัน4,000อ้าว
เออ
BO ออโต้งวด 4,000 บาท ตลอดสัญญา ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว ราคานี้ยั่วจริงๆนะออกรถ0 บาทฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงตัดอ้อยตัดมันกู้มันคนนาลอกปุงลอกปอนะ <laughs> เลี้ยงงูเลี้ยงงัวเกี่ยวหญ้าให้งัวนะอาชีพใดมานะทุกอาชีพจัดให้ได้เบิดนั่นแหละ0 บาทฟรีดาวน์นะเงินเดือน12,000ขึ้นไปซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำนะ <laughs> เพราะว่ามันถือแห้ง <laughs> อ้าวสนใจ add ไลน์เข้ามานะ TikTok Facebook YouTube นะส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรนึกถึงอ้ายครับเดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกกันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องช้าไปวัยรุ่นเอาไปเฮ็ดกินเอาไปเมื่อบ้านปีใหม่ครับพี่น้องแก้ว